สวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลัง มุ่งหน้านะครับ ออกจากนครราชสีมาหรือว่าจากภาคอีสานนะครับ มุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพมหานครนะครับ ก็คือมีสถานที่สถานที่หนึ่งนะครับ อยู่เยื้องๆกับวัด ที่เรียกกันว่า วัดหลวงพ่อโต หรือว่าวัดสรพงษ์นะครับ สถานที่แห่งนี้เหมาะกับทุกเพศทุกวัยนะครับ คิดว่า เด็กน้อยหลายคนนะครับ สมัยเป็นเด็กก็จะมีความฝันมีจินตนาการ และก็มีฮีโร่ต่างๆนะครับ สถานที่ตรงนี้นะครับ เรามาย้อนวัย มาย้อนวัยวัยฮีโร่กันนะครับ ที่ตรงนี้นั่นก็คือแทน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  แทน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  หุ่นเหล็กโคราช หุ่นเหล็กโคราชยินดีต้อนรับครับ หุ่นเหล็กโคราชยินดีต้อนรับครับ สวยงามมากครับ สวยงามมาก โอ้โห พร้อมจะบินหรือยัง พร้อมจะบินหรือยังครับ แรกก่อน ที่นี่คือหุ่นเหล็กโคราชนะครับ แทนแทนแทน ครับผม มีพระพิฆเนศด้วยนะครับ โอ้มีหุ่นเยอะแยะเลยนะครับ สมัยเด็กๆเรารู้จักฮีโร่ใช่ไหมครับ ที่นี่มีฮีโร่เยอะแยะเลย มาดูกันนะครับฮีโร่ต่างๆแทนหุ่นยนต์ต่างๆ เห็นไหมครับ สวยงามขนาดไหนนะครับมีครบทุกอย่างเลย โอ้โหที่นี่มีนี่ด้วยนะครับ หุ่นใหญ่ตัวใหญ่จริง มีม้าม้าม้าสีเงิน ม้าสีเงิน โอ้ผมตัวใหญ่ใหญ่ ดูสิครับดูสิครับ เหมือนเมอร์ไลออนเลยนะครับเหมือนเมอร์ไลออนเลยเนาะ มี dragon ด้วยนะครับ dragon แทนสวยงามจริงๆ โอ้โห ดูตรงนี้สิครับ มีมังกรด้วยนะครับ มีมังกรด้วยเนาะ แทน ทิดแดนก็ขอถ่ายรูปเก็บรูปถ่ายตัวเองเป็นที่ระทึกก่อนนะครับ เห็นไหมครับ ตัวใหญ่มากใหญ่จริงๆ โอ้โห ใหญ่สุดๆ ใหญ่สุดๆ ใหญ่ยิ่งกว่าใหญ่ ทิดแดนบ้านทุ่ง ตัวเล็กนิดเดียวเอง เห็นไหม ตัวเล็กนิดเดียวเอง ถ้าเปรียบเทียบกับที่นี่แล้วแทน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  ที่นี่ก็คือหุ่นเหล็กโคราชนะครับ หุ่นเหล็กโคราชเห็นไหม พาเด็กเล็กเด็กน้อยมาถ่ายรูปกันได้เลยนะครับ สวยงามนะครับ ดูนะครับ ดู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  You have a look เออ ที่นี่คือโคราชนครราชสีมานะครับ นครราชสีมาไทยแลนด์แทนแทนแทน สวยจริงๆสวยจริงๆ เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์เจ้าของกันนะครับ ว่ามีแนวคิดอะไรบ้างนะครับ สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ รายการทิดแดนบ้านทุ่งนะครับเป็นรายการเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะครับ จะมาสัมภาษณ์นะครับว่าที่นี่ชื่อว่าอะไรครับ
หุ่นเหล็กโคราชครับ
หุ่นเหล็กโคราชเนาะ หุ่นเหล็กโคราชตั้งอยู่ที่ไหนครับ
ตั้งอยู่มะเกลือใหม่ครับ
อ่าตำบลมะเกลือใหม่ใช่ไหมครับ
ตำบลมะเกลือใหม่ออกจากถ้าจะเข้ากรุง เข้ากรุงเทพก็อยู่ซ้ายมือครับ
ซ้ายมือ
ก่อนถึงหลวงพ่อโตประมาณสองกิโลประมาณนี้ครับ
ประมาณสองกิโลเนาะ โอเค อ่ารบกวนพ่อถือเลยก็ได้ครับจะได้ใกล้ๆเพราะผมยิงคำถามไปแล้วที่นี่เราเริ่มสร้างให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวตั้งแต่ตอนปีไหนนะครับพ่อ
ปี ห้าห้าห้าหกประมาณนี้น่าจะประมาณเจ็ดเจ็ดปีแปดปีถึงนี้นะ
เจ็ดปี เนาะ
ประมาณนี้ครับ
อ่ามีแนวคิดเรื่องการสร้างหุ่นเหล็กนี้แนวคิดนี้มาจากไหนครับ
มันก็เริ่มมาจากเราเราทำอาชีพเชื่อมอยู่แล้ว
อืมเป็นช่างเชื่อมเหล็กเหรอครับ
ครับ เป็นช่างเชื่อมเหล็กทั่วไป ทีนี้เราก็มีของใช้เล็กๆน้อยๆเราก็ลองลองเอามาประติดประต่อดูนะ พอดีว่ามันมันสร้างรายได้ได้บ้างอะไรนิดๆหน่อยๆมันก็เป็นรายได้
คือทำเป็นสินค้าที่ระลึกขายเหรอครับ
ใช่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 ครับ
ชิ้นเล็กๆเริ่มจากอันนั้นก่อนใช่ไหม
ครับผมใช่ครับ ก็
อืม
เราทีนี้เราก็เอ๊ะจะทำอาชีพอะไรที่ว่าให้มัน พอได้ทำมาหากินได้ก็เลยตะเวนหาที่
อืม
ตะเวนไปตะเวนมามาเจอตรงนี้เออเจอตรงนี้เราก็ เราก็ก่อนอื่นตรงนี้มันคือเช่า
ครับ
เช่าตรงนี้ ก็เอาเอาไปมาเราก็ ลองสร้างนู่นสร้างนี่ดูมันก็เลยกลายเป็น เป็นอาชีพขึ้นมาได้ อาชีพขึ้นมาได้แล้วก็ก็เลยซื้อตรงนี้เลย
ตอนนี้ซื้อแล้วหุ่นเหล็กตัวเล็กๆนี่เราส่งขายที่ไหนครับ
ก็ทั่วไปนะ
เราขายหน้าร้านเราขายที่นี่
ทั่วไป ครับมีขายหน้าร้านแล้วก็มีทั่วไปเขาก็
มาสั่งทำใช่ไหมครับ
ก็มาสั่งทำตามออเดอร์บ้างอะไรบ้างพอได้อยู่ไปเรื่อยๆครับ
เป็นเหล็กที่สร้างมาจากเศษเหล็กเลยใช่ไหมครับ
เศษเหล็กเลยครับเศษเหล็กล้วนๆเลย
คือเราไปคัดมาจากไอ้ร้านอีกทีหนึ่งใช่ไหม
อ่าไปคัดมาจากร้านเหล็ก
มีคนส่งมาให้เรา ร้านเหล็ก
ร้านเหล็ก มือสองพวกนี้ทั่วทั่วไปนะ
อืม
ก็หลังๆมามัน มันมีคนมารับเออมาส่ง มาส่งประจำอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้เราก็ไม่ได้เดินไม่ได้ออกไปหาแล้ว อะไรประมาณนี้
โอเค งั้นก็ อ่าร้านเราเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงนะครับหุ่นเหล็กเรา
เจ็ดโมงเจ็ดโมงเช้านะ
เจ็ดโมงเช้าจนถึง
ครับ ห้าโมงเย็น
ห้าโมงเย็นเนาะ โอเคในนี้มีบริการอะไรบ้างครับอาหารเครื่องดื่มอะไรบ้างเอ่ย
ก็มีกาแฟ
มีกาแฟ
มีอาหารตามสั่ง
มีเค้กด้วยนะ
มีเค้กมี
อ่าฮะ
ก็มีองค์พ่อพระพิฆเนศให้กราบไหว้บูชา
แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวเรือใช่ไหมครับ
มีก๋วยเตี๋ยวเรือครับ
มองมีหลายอย่างเลยเนาะโอเคงั้นก็อ่าคุณพ่อฝากเบอร์ไว้เลยครับ
เบอร์
เบอร์โทรศัพท์เบอร์อะไรครับ
เบอร์โทรศัพท์
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หกหกสี่
หกหกสี่
ห้าห้าหกห้า
ห้าห้าหกห้าครับ
หุ่นเหล็กโคราชนะครับ
ครับหุ่นเหล็กโคราชครับ
งั้นทิดแดนบ้านทุ่งขอบคุณนะครับคุณพ่ออะไรนะครับ
ครับ ผมต้นครับพรหมเมศ อู๋สูงเนินครับ
อ่ะอีกทีครับ
ต้นครับ
คุณต้นนะครับ ชื่อจริง
พรหมเมศ อู๋สูงเนิน
คุณพรหมเมศ อู๋สูงเนินนะครับขอบคุณมากครับ
ครับผม
สวัสดีครับ คุณต้นสวัสดีครับ
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยคะ
มีอาหารตามสั่งนะครับ มีก๋วยเตี๋ยวอยุธยาด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมทิดแดนบ้านทุ่งเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับตันตันตัน